มาโอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Dayzxc นะกับ Roblox ใน map Arsenal นะจ๊ะ ซึ่งเออวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับเพียงแค่มาฉลองวันเกิดเฉยๆคือกูก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกอะนะส่วนหนึ่ง ซึ่งมันก็มีหลายแบบนะที่ผมจะแต่พูดได้คำเดียวครับว่ากู lazy ก็คือขี้เกียจ เอ้ยสวยของคุณเพื่อนเออนั่นแหละนะครับ กูขี้เกียจเกินไปแต่ว่านั่นแหละเนาะไหนก็วันเกิดกูแล้วก็ โอ้เพื่อนกูจัดการไม่ได้ช่างมันนั่นแหละ
Hey, you got him. Excellent.
โอเคมาตอนนี้เนี่ยผม อืมไอ้ double kill เลยอ้าวแล้วมึงจะทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยโอเคนะตอนนี้ผมติด top สามแล้วจริงๆตอนแรกกะจะทำแบบติด challenge top สามแต่กลัวคลิปมันนานนะครับแล้วก็ พื้นที่ในคอมกูมันเริ่มไม่โอเคแล้วถึงแม้ผมจะซื้อ โอ้จบเกมพอดีโอเคมาคลิปนะครับไปคลิปโอเคถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับโอ้กูคนเดียวในคลิปโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย see ya เจอกันคลิปใหม่ครับผม Happy birthday to me นะจ๊ะ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อน